เรียนเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะช่วงนั้นมันก็ออกแบบ นี่ล่ะเล่าไปหมดล่ะ ผู้ใดไปนั่งคืออาจารย์บ่ได้ เห็นผู้พันว่า ของง่ายมันบ่ง่าย ขนาดอาจารย์สมภพเรานั่งบ่จบเรายังคู่มือเนี่ย ลูกศิษย์สอนเราเนี่ย
อืม
สอนแม้กระทั่งกินข้าว
ค่ะ
สอนแม้กระทั่งให้พร
อืม
สอนแม้กระทั่ง ทาลูกทา คาคำเว้าทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
มันตีครับ
ค่ะอ๋อ
ตั้งแต่ก่อนอาจารย์สมภพเนี่ยเป็นนักปราชญ์ขงเบ้ง
อืม
บ่ว่าเราบ่ได้นั่งจบนั่งบ่จบ
ค่ะ
มาที่นี่กรรมวิบากกรรมมันย้อน
อืม
มาที่นี่ผู้ใดสอนเราผู้ย่อผู้อยู่ผู้วินน่ะเอ้ย ยังอ่ะ ยังวินวิน
อืม
รถเข็นนั่นแหม
ชูชูแช่
วินแซ่
วินแช่
นะผู้สอนเราบัดนี้
ค่ะ
บ่แม่นของง่ายหันเฮ็ดบ่จบน่ะมันมันย้อนคืน
ค่ะ
วิบาก ตอนเราขึ้นธรรมาสน์เทศน์เป็นเป็นสิบปี
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่จบ
อืม
ญาณสิบหก นั่นแหละ ก็ได้เป็น เป็นนั่น เออนี่หยัง มาเรียนใหม่ น่าของกินยังเหลืออีกอยู่ มันเศร้ามึนอ่ะมันไม่ใช่แรกมันเห่อแต่แรก
อืม
เห่อหิว
อืม
บ่แม่นเฮ็ดง่าย นั่งสมาธิเฮ็ด เขาเอิ้นว่าต้องตายแล้วเกิดอีกเทื่อนึง คันอาจารย์บ่โดนพิพากษา ว่าความดีหลายนี่ดีเขาออกไปแล้ว
ค่ะ
เขาไปเห็นอยู่ตรงหน้าแล้ว
อืม
เขาก็เอิ้นว่าไหลตายแน่ เขาเอิ้นตายโหงแน่นะ แต่ว่า แต่ว่านั่งตัวนี้ เขาเอิ้น เอาชนะไข เวทนาคือ เวทนา แล้วก็ แล้วก็บ่ปัญญาบ่หลายคือเขาเจ้าบ่ปัญญาหลายคืออาจารย์สมภพ เราเว้าไปนั้นก็คือมันเป็นเราแตกฉานพระปิฎก
ค่ะ
รู้พระไตรปิฎก
ค่ะ
รู้เรียนเขียนอ่าน
อืม
เราได้หมดแต่เฮ็ดแต่เฮ็ดบ่ได้เอาไหนระวังระวังรู้หมดเว้าได้
ค่ะ
ว่าปล่อยมันหน่อย รู้หมดอ่านได้ เว้าได้ แต่เฮ็ดบ่ได้
ค่ะ
มาที่นี่บ่รู้จักอย่างแต่ว่าเฮ็ดได้
ค่ะ
โยมเดียวไหน ระหว่าง เฮ็ดได้แต่บ่รู้ เอาไหน เฮ็ดได้แต่บ่รู้บ่รู้แบบ แบบแบบหนังสือนะ
ค่ะปฏิบัติได้
ปฏิบัติได้แต่ว่าบ่รู้แบบหนังสือ
อืม
รู้แบบ ประสบการณ์
ค่ะ
แต่ว่า ปฏิบัติได้นี่คือเอ้ยเฮ็ดได้นี่คือถึง
ค่ะ
แต่ว่าอ่านเขียนเรียนรู้จำได้
ค่ะ
หมดแต่บ่ถึง
ค่ะ
เอาไหน
ก็สิเอาปฏิบัติได้อยู่แล้วค่ะหน่อย ทฤษฎีผ่านปฏิบัติบ่ผ่านจังซี่บ่ค่ะ
เออแม่น
ค่ะ ก็สิ
เลือกอันไหนแต่ว่าแต่ว่าผู้ที่เขานิยมหลายก็คือผู้อ่านเขียนได้เด้
สิเลือกเอา ค่ะ
แต่ว่าผู้เฮ็ดได้เขาบ่นิยมเลย
<laughs>
เฮ้ย
มันก็เลยเป็นสองแง่สองมุมอยู่บ่ค่ะอาจารย์
แม่น คนเลยก็เลยไปเรียนหนังสือหลาย
อืม
เพื่อที่รู้แบบนักปราชญ์
แบบ ให้มันถูกต้อง
อืมแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้
ค่ะ
เรื่องเรื่ององค์กับพุ่ง โยน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพ้นไขมันพุ่งโยนอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำคืออาจารย์พุทธทาสก็คืออยู่
ค่ะ
พุทธทาส ปัญญา ห่วงโป เออ ลำเนี่ย เส้น ระบบเส้น ปัญญาเส้น อายุเท่าไหร่เฮาเนี่ย
หนูบ่ค่ะ
อืม
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้านั่นน่ะ สองเท่าได้สองเท่า คันแม่นถือหวยงวดนี้ก็ได้สองสองเท่า
สองเท่า
บ่แม่นสี่เท่าทั้งหมดมันสี่เท่า
ค่ะ
น้องเนี่ยโยมเนี่ย
สี่สิบแปดค่ะปู่
ยี่สิบแปด
ค่ะ
อย่ายกเลิก มักยกเลิก
แม่นบ่ค่ะ
เขียนแล้วอย่าอย่าลบ
ค่ะ
หลายครับ ย่อม
<laughs>
ทันลบโดน
เดินแล้วก็
โดนตัวลบนะ
เดินตลบแม่นบ่คะอาจารย์
<laughs> ว่าทำได้หรอ
<laughs>
<laughs> บ่ทำได้เหรอของบ่ทำได้ของเรา
ค่ะ
เอาทำได้สองคนอยู่พอ
ค่ะ
นี่ก็คือ เมื่อถือกดดัน เมื่ออาจารย์ถือกดดันทั้งทั้งโลก
ค่ะ
อาจารย์บนไปถึงบ่ง ก็ได้ ก็ได้อัน อาจารย์ว่าขาดแสนอยู่ เก้าพันไอ้แปดพันเขาก็ อาจารย์ซื้อไปซื้อมามันถือออกมาอีกงั้นขาดแสนอยู่เก้าพันเก้าหมื่นสอง แบบขาดแปดพันคืออาจารย์ว่า
ค่ะ
อาจารย์มาโอ้ยรถคันสีน้ำเงินเนี่ยเทื่องดังเทื่องเสียงดังเทื่อง รถวัยรุ่นขอใหม่นะขอประดับบารมีใหม่นะที่แรกได้เงิน มาบวกเงินเก้าหมื่นสองมาบวกกันเงินห้าหมื่นน่ะมันแสนสี่ อาจารย์ไปเบิ่งรถฟอร์ไอนั่นเนี่ยมัก ซี อาร์ วี ซี อาร์ วี ของ Honda เกียร์บัดยุข้อบ่ แปดหมื่นบาท เงินแสนสี่ก็เลยเคลียร์ไปทางเฟซไปเห็นรถคันนี้ แล้วก็อีกคู่มันน่ะแสนสี่เงินเบิดบัญชีพอดีคันนี้บัดขายหมื่นห้าหมื่นห้า อาจารย์ว่าห้าหมื่นเอาอยู่โยมเนี่ย เอาวินาทีนี้แหละซื้อวินาทีนี้แหละ เขาก็เลยว่าขายเลยไปเบิ่งเฮี้ยงคู่กันแสนสี่ ก็อันนี้ได้ได้ได้สอมจักหน่อย
ค่ะ
ไอ้ที่ห้าหมื่นเนี่ย
ค่ะ
พระอาจารย์ว่าเงินแสนสี่สำเร็จเอาคันนี้เบิดบัญชีเลย เอาคันนี้ ห้าหมื่นไปงัดไปแงะจักสองหมื่น มันก็ยังเหลืออีก
ค่ะ
ก็เลยเลือกคันนี้ มางัดมาแงะ ซ่อม
คักแล้วนะปูเนาะอาจารย์เนาะ
ฮะ
ตัวนี้คักแล้วเนาะค่ะ
หาเพื่อนบ่
อัน ตัวลู่ ตัวลู่เนี่ย
ค่ะ
ตัวลู่นะ
ค่ะ
ตัวอาจารย์นั่งลู่อยู่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
เก้าสามศูนย์
เก้า
สี่ห้าเจ็ด
เก้าสามศูนย์สี่ห้าเจ็ด
หกตัว
หกตัว เป็นหกตัวเลย
เป็นจะได้รถคันนี้ที่อยู่นี่
อืม
ฮะ
อืม
นี่ยัง
รถคันนี้
อ๋อ
ตัวว่าฝัน
อืม
เออ <coughs> คือไปถ่ายเลย ถ่ายนิ่งบ่
ค่ะวันนี้ค่ะเดินได้นะคะกล้องเดินค่ะอาจารย์ ค่ะรางวัลที่หนึ่ง เก้าสามศูนย์
คือไปเอาตัวนี้หมดเลย
สี่ห้าเจ็ด เอาตัวใดอาจารย์คัดคัดเน้นอาจารย์เอาแต่ข้างล่างนี่บ่
โอ้ยเอาแต่ตัวหุ่นเหรอเฮ้ย
ใช่
โดด อาจารย์ก็เลยว่าเว้าไปทั้งหกตัวเลยตัวลู่นั่งนั่งนั่งหุ่งยุ่งสินะ เอามันแล่นเข้ามาวืบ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  เคยเว้าถือมาหลายเทื่อแล้วเคยเฮ็ดถือมาหลายเทื่อแล้ว
ตัวตัวลูกมันบ่ค่ะอาจารย์
แม่นตัวลู่คือยังเว้านำมอมเหมือนงวดนั้นว่า
ตัวลูก
เอาอาจารย์เห็นบวชมาถูอันพื้นอันนี้อาจารย์หลายมือแล้วอาจารย์ก็เลยว่า สิให้พร
เดี๋ยวอมด้วยอมไปด้วย
อืม
ตัวตัวอม
อือฮึ
สิให้พรบ่ค่าบวชแม่ไป
อืม
ไปซื้ออันเอ่อแปดสามสามแปดเอ้ามันออกไปได้งวดบ่หันงวดก่อนน่ะนะ
ค่ะ
อาจารย์ว่าซันแม่นพรอาจารย์ยังได้อยู่โตก็สิได้อ่าซื้อแล้วโตต้องเอาไปให้แม่ว่าค่าบวชเลยเด้อครับแล้วมันออกแปดสามอีก
ค่ะ
เออเราก็ได้งวดว่าหันเฉพาะตัวจกสลากกันบุญข้าวสากได้ร้อยเจ็ดสิบห้าซื้อเจ็ดสิบห้าก็ถือออกเจ็ดห้าเขาก็บ่แม่เขาก็ว่าให้อีกเด้อ งวดนี้พยายามถามโอ้ยมันสิมีบุญพ่ออวยอวยพรอยู่บ่วะ
อวยอวยพรให้ทางช่องนำก็ได้ค่ะปู่อาจารย์ค่ะ
มันบ่คือผู้มามาถูมาไทยได้ล่ะ
ค่ะ
มามาอุปถากแหม
ค่ะ
มันต้องอุปถากก่อนมันจึงมีพรพิเศษ
ค่ะ
ว่ามานั่งถ้าขอเลยบ่ได้เด้อ
ได้ ให้รถให้รถให้รถ
อันนี้
ว่าต้องขอก็ได้ติ
งวดนี้ก็ทางกันเล่าไปหลายอยู่เลยนี่
ค่ะ
มันมันบ่มัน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 อยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
เพื่อบัดที่นี่อาจารย์ว่างวดแปดสามมอมอ่ะอาจารย์ก็เรียกว่าอีหยังเนาะทั้งสามตัวน่ะบัดบัดมันออกไปแล้วบัดลืมเลยออกอันสามสามสองแหมอาจารย์เว้าก็ตัวหนาเก้าเก้าอีหยังเนาะอันที่มันออกหกตัวแหมเว้าถึกได้เด้เว้าอยู่อยู่วงนั้นหลังจากไปกวาดตาดกันนะแล้วสิให้พรแต่ว่าตัวหาบ่ได้ลอตเตอรี่ใบนี้จักมันอยู่ไสแต่อาจารย์นั่งดึงมันมามันก็บ่มาจักเทื่อแต่ว่าหูซื่อๆนะมาที่มันออกมาทั้งทั้งหกตัวเลย
ค่ะ
ลงท้ายสามสามสองอาจารย์ว่าโอ้สิซื้อหวยใต้ดินเว้ยเดี๋ยวสิไปจดไว้เอ้ามันสิลืมอยู่บ่หือวะฮอดมือมาปิ๊บเลยหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวสาเมสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามมาดิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังวุธาปาจายิโนจตารโรธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภารังภวัตุสาภมังครังราคันตุสาปเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภาวันตุเตภวตุสาปมังครังราคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาปมังครังราคันตุสาพระเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต
ค่ะ สาธุ
เจริญพร
อ่อน
หุ่ง แต่ว่าไอ้หุ่งอยู่นั่นคือหุ่งอยู่ที่ หุ่งอยู่หน้าผาก หลังจากกันว่า หกโมงแลง นั่งนั่งถ่าจนฮอดหกโมงแลงมันเข้าระยะความมืดพอดีอันตะเวนตกดิน จะได้ว่า รอดละเว้ย <laughs> เขาเอิ้นว่ารอดละเว้ยเลย รอดละเว้ยหมายไป